สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนัทในรายวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องมาตราตัวสะกดจดให้ดี อันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องตัวสะกดกันไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าตัวสะกดมันคืออะไร เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ ว่าตัวสะกดคืออะไร ตัวสะกดคือพยัญชนะที่ผสมอยู่ท้ายพยางค์หรือคำทำให้เสียงของพยางค์หรือคำเนี่ยเปลี่ยนไป เด็กๆดูภาพแรกนะคะ ภาพแรกคือภาพเค้ก ภาพเค้กตัวสะกดคือตัวอะไรลูก กอไก่เก่งมาก ภาพที่สองคือรูปป้าย ป้ายตัวสะกดคืออะไรคะ ยอยักษ์เก่งมากค่ะ ภาพที่สามมะพร้าว มะพร้าวตัวสะกดคืออะไรคะ วอแหวนเก่งมากเลย ต่อไปภาพที่สี่ห่วงยาง ห่วงยางตัวสะกดคือตัวอะไรคะ งองู เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าตัวสะกดเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 มาตราและ 1 แม่ เด็กๆพอจะรู้ไหมคะ ว่า 8 มาตราและ 1 แม่เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ แม่ที่ 1 เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าแม่อะไรนะ แม่กอกา ใช่ไหมคะ เห็นสีชมพูข้างล่างไหมลูก แม่กอกา มีตัวสะกดไหมคะ ไม่มี แม่กอกา ไม่มีตัวสะกดนะ ต่อไปแม่ที่สองคือแม่กง แม่กงตัวสะกดคือ งองู เก่งมาก ต่อไปแม่กก แม่กกตัวสะกดคือตัวอะไรคะ กอไก่เก่งมาก ต่อไปแม่เกย แม่เกยตัวสะกดคือตัว ยอยักษ์เก่งมาก ต่อไปแม่เกิลล่ะ แม่เกิลตัวสะกดคือตัว วอแหวน เยี่ยมเลย แม่กลม แม่กลมตัวสะกดคือตัวอะไรคะ มอม้า เก่งมากค่ะ ต่อไปแม่กบ แม่กบอบอบตัวสะกดคือตัว บอใบไม้ เก่งมากค่ะ ต่อไปแม่กล แม่กลตัวสะกดคือตัว นอหนู แม่สุดท้ายแม่ที่9ตัวสะกดคือตัวแม่กดลูกแม่กดตัวสะกดคือตัวดอเด็กปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งจังเลยเด็กๆพอจะจำได้ใช่ไหมคะ ไปนะคะเด็กๆคำที่มีตัวสะกดจะมีอยู่2ลักษณะนะคะก็คือ 1. คำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราจะมีอยู่ทั้งหมด4แม่นะคะก็คือแม่ที่1แม่กง แม่กงตัวสะกดตรงตามมาตราของมันเลยคือตัวอะไรลูก งองูเห็นไหมคะหออาหา หางอหางงองูเป็นตัวสะกดจึงจัดอยู่ในแม่ กงเก่งมากต่อไปภาพที่2คือภาพกล้วยเด็กๆสะกดคำว่ากล้วยนะกอลออวยอกล้วยกล้วยไม่โท กล้วย กล้วยตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ยอยักษ์ยอยักษ์อยู่ในแม่ เกยเก่งมากค่ะภาพที่3คือรูปอะไรลูก รูปกาว กาวตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ กออาวอกาวตัวอะไรคะ วอแหวนวอแหวนอยู่แม่อะไรลูก แม่เกิลเก่งมากต่อไป รูปที่4รูปที่4คือรูปร่ม ร่มตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ มอม้า มอม้าจัดอยู่ในแม่ กลมแต่เอ๊ะแม่กอกาของคุณครูมีตัวสะกดไหมนะ ยังจำได้ไหมเอ่ยมีไหมลูก ไม่มีถูกต้องค่ะเด็กๆเด็กๆจำไว้นะ คำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราจะมีอยู่แค่4แม่เท่านั้น ก็คือแม่กงแม่เกยแม่เกิลแล้วก็แม่กลมส่วน มาตราที่ไม่มีตัวสะกดคือแม่กอกาจำไว้นะคะต่อไป ประเภทที่2คือคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา คำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราก็จะมีคำดังต่อไปนี้ คำที่1เมฆมอเอคอเมฆเห็นไหมคะคอระฆังภาพแรกเลยคอระฆังเป็นตัวสะกดแต่มันอ่านออกเสียง กอไก่มันเลยอยู่ในแม่กกเห็นไหมลูก ต่อไปภาพที่2คือยีราฟ ยีราฟตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ฟอฟัน ฟอฟันเป็นตัวสะกดแต่มันอยู่ในแม่กบเห็นไหมมันตรงตามมาตราไหมคะทำไมมันไม่ใช่บอใบไม้สะกดแต่ทำไมมันอยู่ในแม่กบล่ะเด็กๆงงใช่ไหมเอ่ยเด็กๆเก็บความงงไว้แป๊บนึงนะเดี๋ยวคุณครูจะสอนในสไลด์ถัดไปนะคะต่อไป ภาพที่3รูปบอล บอลลอลิงเป็นตัวสะกดแต่จัดอยู่ในแม่ กล รูปที่4ปลาวาฬ ปลาวาฬตัวอะไรเป็นตัวสะกดลูกรอจุฬาลอจุฬาเป็นตัวสะกดแต่อยู่ในแม่กล ภาพที่5กราฟ กราฟฟอฟันเป็นตัวสะกดอีกแล้วแต่อยู่ในแม่อะไรเลย แม่กบถูกต้องค่ะภาพที่6คำว่าภาพ ภาพพอพานเป็นตัวสะกดแต่อยู่ในแม่ กบเห็นไหมคราวนี้เป็นพอพานและไม่ใช่ฟอฟันและแต่ทำไมยังอยู่ในแม่กบอยู่ ต่อไป รูปที่7คำว่ารถ รถถอถุงเป็นตัวสะกดแต่ก็ยังอยู่ในแม่ กด รูปสุดท้ายคำว่าอูฐ อูฐถอฐานเป็นตัวสะกดแต่ยังอยู่ในแม่ กด เด็กๆงงใช่ไหมคะว่าเอ๊ะมันก็ไม่ใช่ดอเด็กสะกดมันทำไมอยู่ในแม่กดมันไม่ใช่ลอ มันไม่ใช่นอหนูสะกด แต่ ทำไม อยู่ในแม่กลงงใช่ไหมถ้าเด็กๆงงเราไปดูกันเลยนะคะว่าคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราเนี่ยมันคืออะไร คำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราได้แก่แม่กก แม่กบ แม่กลแล้วก็แม่กดนะคะเดี๋ยวเรามาดู มาตราตัวแรกกันเลยคือแม่กกเด็กดูบรรทัดแรกนะตัวหนังสือสีส้มบรรทัดแรกนะลูก แม่กก ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือกอไก่ตัวเดียวถูกไหมคะ แม่กกจะมีตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราเพิ่มมาอีก3พยัญชนะ ก็คือขอไข่คอควายแล้วก็ขอระฆัง คราวนี้แล้วเด็กๆจะรู้ได้ยังไงล่ะถ้าเด็กๆจำไม่ได้ว่ามันมีตัวอะไรบ้างถ้าเด็กๆออกเสียงเป็น อักษรใด ให้เด็กๆจัดอยู่ในนั้นเลยเช่นคำว่าเมฆเมื่อกี้นี้มอเอเม เมคอเมฆแต่คำอ่านของมันก็คือมอเอกอเมฆถูกไหมลูกมันเป็นกอไก่มันจึงจัดอยู่ในแม่กก ต่อไป แม่ที่สองคือแม่กบ แม่กบจะมีอยู่ทั้งหมด5พยัญชนะ ก็คือบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภา แม่ที่สามแม่กล แม่กลจะมีนอหนู นอเนน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง แล้วก็ลอจุฬา แม่ที่สี่แม่กด ก็จะมีดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอผู้เฒ่า ทอนางบุญโท ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสารา สอฤาษี แล้วก็สอเสือ จะมีอยู่แค่4มาตราเท่านั้นนะคะ ที่ไม่ตรงนะลูก เด็กๆช่วยคุณครูดูหน่อยนะคะ ว่าข้อความที่ครูกำหนดให้ในแต่ละข้อมีมาตราตัวสะกดใดมากที่สุด ข้อ1 มิ้นชอบกินมันสำปะหลัง ดูนะคะคำว่ามิ้นตัวอะไรเป็นตัวสะกดลูก นอหนู นอหนูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ ก้น ถูกต้องค่ะ ต่อไปคำว่า ชอบ ชอบ ตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ บอใบไม้ บอใบไม้เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ กบ ถูกต้องค่ะ คำว่า กิน มัน กินกับมัน ตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ นอหนู นอหนูอยู่ในแม่ กล เก่งมากค่ะ ต่อไป สัมปะ คำว่าสัมกับคำว่าปะ มีตัวสะกดไหมคะ ถ้าไม่มี มันอยู่ในแม่อะไรเอ่ย แม่ กอกา เก่งมากค่ะ ต่อไปคำว่า หลัง หลังตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ งองู งองูอยู่ในแม่ กง ถูกต้องค่ะ เด็กๆลองดูสิคะ มาตราอะไรเยอะที่สุดเอ่ย มาตราแม่ ก้น ถูกต้องค่ะ ต่อไป ข้อที่2แม่ไปซื้อแตงโมที่ตลาด ดูนะคะคำว่าแม่ไปซื้อ แม่ไปซื้อมีตัวสะกดไหมลูก ไม่มี ถ้าไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกา ต่อไปคำว่าแตง แตงตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ งองู งองูเป็นตัวสะกดอยู่แม่ กง ต่อไปคำว่าโมกับคำว่าที่ คำว่าโมกับคำว่าที่มีตัวสะกดไหมคะ ถ้าไม่มีอยู่แม่อะไรลูก แม่กอกา เก่งมาก ต่อไปคำว่าตลาด ตลาดมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ดอเด็กอยู่ในแม่กด เด็กๆดูสิ มาตราอะไรเยอะสุด ติ๊กตอก ติ๊กตอก แม่กอกา เก่งมากค่ะ ข้อที่3 อูฐเป็นสัตว์กินพืช เรามาดูคำแรกกันนะคะ คำว่าอูฐ อูฐ ถอฐานเป็นตัวสะกดอยู่แม่อะไรลูก แม่ กด ถูกต้องค่ะ คำว่า เป็น เป็น นอหนูเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่ กล ถูกต้องค่ะ ต่อไปคำว่าสัตว์ สัตว์ ตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ตอเต่าหรือวอแหวน เก่งมาก ตอเต่าเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กด ต่อไปคำว่ากิน กิน ตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ นอหนูเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่ กล ถูกต้องค่ะ ต่อไปคำว่าพืช ตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ดอเด็ก ดอเด็กเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่ กด ถูกต้องค่ะ เด็กๆดูซิมาตราอะไรเยอะสุด มาตราแม่ กด ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะ ว่ามาตราอย่างข้อ1แม่กลเยอะ ถูกต้อง ข้อ2แม่กอกาเยอะ ถูกต้อง ข้อ3แม่กดเยอะ ถูกต้อง ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เด็กๆของคุณครูเก่งจังเลย สระบางตัว เมื่อผสมกับตัวสะกดจะแปลงรูปหรือลดรูปไป เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย คุณครูเคยสอนตอนอยู่ป.1 แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องสระ เรามาทบทวนกันก่อน มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตราคะ เก่งมาก มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด 9 มาตรา มาตราที่1คือ แม่กอกา แม่กอกามีตัวสะกดไหมคะ แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ต่อไป มีแม่อะไรอีก แม่กก แม่กด แม่กลม แม่กง แม่กล แม่เกย แม่เกล ใช่ไหมลูก เด็กๆดูดีๆนะ จำให้แม่นว่ามันมีแม่อะไรบ้าง ที่ตัวสะกดตายตัว กับตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา จำดีนะคะ ต่อมา เรามาเรียนเรื่องสระบางตัวเมื่อผสมคำแล้วสระจะเปลี่ยนรูปไป เปลี่ยนรูปไปเลยนะ ข้อ 1 สระอะ ถ้ามันผสมกับตัวสะกด มันจะเปลี่ยนจากสระอะผันตัวไปเป็นไม้หันอากาศทันที เช่น ฝออะฝะ ฝะนอฝัน เห็นไหมคะ สระอะจะผันตัวเปลี่ยนไปเป็นไม้หันอากาศทันที เมื่อมันมีตัวสะกดนะคะ ต่อไป พออะพะ พะบอพับ เห็นไหมคะ ถ้ามันมีตัวสะกดสระอะจะผันเปลี่ยนไปเป็นไม้หันอากาศทันที แต่ ถ้ามันไม่มีตัวสะกด มันจะคงรูปสระอะเหมือนเดิม มันจะเปลี่ยนไปเป็นไม้หันอากาศก็ต่อเมื่อมันมีตัวสะกดเท่านั้นนะคะ ต่อไป สระที่สองคือสระเอะ ดูนะคะ ยอเอะเย เยนอเย็น เห็นไหมคะสระเอะ เด็กๆเห็นวงกลมสีแดงคุณครูไหมคะสระเอะ ตรงสระอะเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นไม้ไต่คูทันที มาดูคำที่สอง ลอเอะเละ เละบอเล็บ เห็นไหมคะ มันจะคงสระเอไว้เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจากสระอะที่ผสมกับสระเอแล้วเป็นสระอะเนี่ยสระอะตัวเนี้ยจะผันเปลี่ยนไปเป็นไม้ไต่คูหรือเลข8ไทย เห็นไหมคะสระอะตรงที่คุณครูวงกลมสีแดงๆเนี่ยจะเปลี่ยนจากสระอะเนี่ยไปเป็นเลข8หรือไม้ไต่คูทันที นะคะ ต่อไป สระแอะ เหมือนกันเลย จะเปลี่ยนจากสระอะเนี่ยที่ผสมกับสระเอแล้วกลายเป็นสระแอะเนี่ยไปเป็นไม้ไต่คูทันที เห็นไหมคะ เห็นไหมลูก จะเปลี่ยนไปทันทีเลย ต่อไป สระเออ สระเออ เมื่อมันมีตัวสะกด มันจะเปลี่ยนจากตัวออ่างกลายไปเป็น สระอิ ปอเออเปอ เปอดอเปิด เห็นไหมคะ มันจะเปลี่ยนจากออ่างเนี่ยไปเป็นสระอิแต่ยังคงอะไรไว้เหมือนเดิม สระเอ ดูคำที่สองนะ ชอเออเชอ เชอยอ เชิญ เห็นไหมคะ เปลี่ยนจากออ่างไปเป็นสระอิ แต่เอ๊ะ คำว่าเชิญ ยอหญิงเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราอะไรลูก มาตราอะไรนะ ถูกต้อง มาตราแม่กล เพราะชอเอยอเชิญมันออกเสียงเป็นตัวนอ หนู เก่งมากค่ะ แต่เด็กๆรู้ไหมคะนอกจากที่สระเนี่ยมันจะแปลงรูปแล้วสระบางตัวเมื่อผสมกับตัวสะกดเนี่ยมันจะลดรูปอีกด้วยเด็กๆดูนะคะเช่นคำว่าสระโอ วอโอนอวนเห็นไหมคะถ้าเป็นสระโอมันผสมกับ ตัวสะกดเมื่อไหร่ สระโอเนี่ยจะลดรูปหายไปเลยไม่เปลี่ยนรูปแล้วนะสระโอจะลดรูปหายไปเลย ดูคำที่สองตอโอมอตมตมไม่โท ต้มสระอะไรหายไป สระโอเห็นไหมคะถ้าสระโอมันมีตัวสะกดขึ้นมาเมื่อไหร่ มันจะทำไมทันทีจะเปลี่ยนหรือจะลดรูป จะลดรูปหายไปทันทีนะคะ ต่อไปสระอ สออสอ สอลอสอนเห็นไหมคะ มีสระอไหมลูกมียออ่างไหมคะคำว่าสอนมีไหมคะ ไม่มีสระอเมื่อผสมกับตัวสะกดสระอจะเปลี่ยนรูปหรือลดรูปหายไป ถูกต้องจะลดรูปหายไปทันทีนะคะต่อไป สระ เอ เอ๊ะ ไหนคุณครูบอกว่าสระเอเมื่อกี้นี้มันจะเปลี่ยนจากออ่างไปเป็นสระอิใช่ไหมคะ อ้าวแล้วทำไมอันนี้มาลดรูปล่ะคะคุณครู เด็กๆจำไว้นะถ้าสระเอ มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเมื่อไหร่ สระเอจะลดรูป ลดรูปไหม ลดรูปไหม สระเอจะลดรูปออ่างเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นยอยักษ์จะเปลี่ยนจากออ่างไปเป็นยอยักษ์แต่ยังคงสระเอไว้เหมือนเดิมเช่น สอเอเสือ เสือยอเสยเห็นไหมคะมันจะคงสระเอไว้แต่ออ่างมีไหมลูก ไม่มีออ่างเนี่ยจะลดรูปหายไปเลยออ่างจะลดรูปหายไปเลยนะมันจะไม่เปลี่ยนนะลูก ถ้าตัวสะกดเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ยอยักษ์ออ่างจะเปลี่ยนไปเป็นสระอิ แต่ถ้าเป็นยอยักษ์เมื่อไหร่ออ่างจะลดรูปหายไปเลยนะคะ ต่อไป สระอัว สระอัว เมื่อประสมกับสระ ไม้หันอากาศจะหายไปทันทีจะเหลือแค่วอแหวนไว้ เช่นคำว่าทออัวทัว ทัวนอทวนเห็นไหมคะคำว่าทวน ตัวอะไรหายไปลูกสระอะไรหายไป ไม้หันอากาศหายไปเห็นไหมคะ แต่มันจะคงแค่วอแหวนไว้วอแหวนบวกไม้หันอากาศจะกลายเป็นสระอัว แต่เมื่อมันมีตัวสะกดมาเมื่อไหร่ ไม้หันอากาศจะลดรูปหรือจะเปลี่ยนรูปลูก เก่งมากจะลดรูปหายไปเลยจะเอาไว้แค่ตัวอะไร วอแหวนเก่งมากค่ะ ต่อไป วิธีการอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆดูนะคำที่หนึ่ง ลอ โอมอลมเห็นไหมคะพยัญชนะคือลอลิงสระโอตัวสะกดคือมอหมาจึงกลายเป็นลอโอมอลมมีสระโอไว้ไหมไม่มี สระโอถ้ามีตัวสะกดจะทำไมทันทีลูกจะ หายไป ต่อไปคำที่สอง คำที่สองนะคำว่าพึ่ง คำว่าพึ่งพยัญชนะต้นคือ ผอ ผออะไร ผออะไรผอ พึ่ง ต่อไป สระอึ ตัวสะกดคือตัวงองู วรรณยุกต์คือไม้อะไรลูก ไม้โท ผออึงอผึงผึงไม้โทพึ่ง ต่อไป คำว่าเข็ม พยัญชนะต้นคือตัวขอไข่สระเอะตัวสะกดคือตัวมอม้าขอเอะมอเข็มเก่งมากค่ะต่อไป คำว่า การบ้าน การบ้านเอาทีละคำนะคะเอาคำว่าการหน่อยก่อนนะคำว่าการพยัญชนะต้นคือตัวกอไก่ สระ อาตัวสะกดคือตัวรอเรือกออารอการเห็นไหมคะมันตัวสะกดรอเรือก็จริงแต่มันออกเสียงตัวนอหนูดังนั้นคำว่าการอยู่ในแม่ กลถูกต้องค่ะต่อไปคำว่าบ้านนะคะ บออานอ บาน บานไม้โท บ้าน รวมกันเป็นการบ้าน เก่งมากค่ะ ปรบมือ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดกันก่อนนะคะเด็กๆ มาตราตัวสะกดนะคะ มีทั้งหมด 9 มาตรา มาตราที่ 1 คือแม่กอกา แม่กอกามีตัวสะกดไหมคะ ไม่มี เก่งมาก มาตราที่ 2 คือแม่กง แม่กง ตัวสะกดคือตัวอะไรลูก งอ งู เก่งมาก มาตราที่ 3 คือแม่เกย แม่เกยคือตัวสะกด ยอ ยักษ์ มาตราที่ 4 คือแม่เกิล แม่เกิลคือตัวสะกด วอ แหวน เก่งมากค่ะ มาตราที่ 5 แม่กลม แม่กลมคือตัวสะกด มอ หมา เก่งมากค่ะ แม่ที่ 6 แม่กก แม่กกคือตัวสะกด กอไก่ แต่มีกอไก่แค่ตัวเดียวไหมคะ ไม่ใช่ เก่งมากเลย ต่อไป แม่กกมีอะไรบ้างที่ไม่ใช่กอไก่ มีอะไรบ้างคะ จะมีขอไข่ คอควาย แล้วก็คอละคัง ต่อไป แม่กล แม่กล มีนอหนูเป็นตัวสะกดตัวเดียวไหมลูก ไม่ใช่ มีตัวอะไรเพิ่มมาอีก ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง แล้วก็รอจุฬา มาตราที่ 8 แม่กด แม่กดมีดอเด็กแค่ตัวเดียวถูกไหมคะ ไม่ถูก ไม่ถูกแล้วมีตัวอะไรอีกลูก มีตัวจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอบันตัก ถอฐาน ทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่า ตอเตา ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี แล้วก็สอเสือ ต่อไปแม่สุดท้ายคือแม่กบ แม่กบ มีบอใบไม้ตัวเดียวไหมคะ ไม่ใช่ มีตัวอะไรอีกลูก มีปอปลา พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภา เด็กๆจำไว้ดีๆนะคะ เมื่อเด็กๆเรียนจบแล้ว คุณครูอยากให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดภาษาไทย เรื่องมาตราตัวสะกดในหน้าที่ 32 ถึงหน้าที่ 33 พร้อมถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูจะเก็บคะแนนในการส่งการบ้านครั้งละ 5 คะแนน เด็กๆอย่าลืมถ่ายการบ้านส่งคุณครูด้วยนะ เด็กๆจบแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านแล้วถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย